สวัสดีครับผมปั่นป่วน Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน ผลไม้ดองบุฟเฟ่นะฮะตักกันเป็นแก้วๆนะครับ แล้วก็ รวมกันได้ทุกชนิดนะฮะชอบอะไรก็ใส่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 ไปเลยนะครับ ขายแก้วละกี่บาทนะ เดี๋ยวเราถามหลังร้านถามคนยำเนี่ย สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ
อันนี้คืออะไรองุ่นใช่ไหมฮะ
องุ่นดองครับ
องุ่นดอง อันนี้ขายยังไงครับพี่
กระปุกละ35ครับ
35
ตักได้ทุกอย่างครับ
ทุกอย่างนะ ราคาเดียวหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะ เขาเรียกอะไรครับผลไม้ดอง
ครับ
บุฟเฟ่
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้องุ่นดองนะ เป็นองุ่นลูกใหญ่เนาะ ไม่ใช่ลูกองุ่นแบบที่เราเคยกินซองเล็กๆนะ
ไม่ใช่
นี่เป็นองุ่นลูกใหญ่นะครับท่านผู้ชมนี่นะ โอ้อันนี้น้องใส่หลายชนิดเลยสีสันสวยงามนะ จิ้ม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 นะ แล้วปริมาณอย่างเงี้ย ใส่ได้ปริมาณยังไงเนี่ย ท่วมเลย คูณเลยใช่ไหม ตักได้ตามใจเลยใช่ไหม นี่นะ ก็คำว่า35 บาทต่อกระปุกเนี่ย อาจจะไม่ได้พอดีกระปุกนะ เนี่ย ขออนุญาตน้องเนี่ยนะเนี่ยนะครับเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมขอดูหน่อยได้ไหม เนาะ นี่นะฮะ35 บาทคือว่ามันไม่ได้พอดีนะ มันคูณได้ใช่ไหมนะครับนี่นะ35 บาทไปจิ้มกินเนี่ย <laughs> รอบดึกนะ ตลาด อะไรเนี่ยเมื่อกี้ผมลืมชื่อแล้ว ตลาดอะไรครับน้องครับ
ตลาดนัดปากซอยค่ะ
ตลาดนัดปากซอยหทัยราษฎร์นะใกล้ๆหทัยราษฎร์ซอย1ซอย3นี่แหละนะครับ นี่นะ อันนี้ก็เสิร์ฟ ตลอดเลยไม่หยุดเลยนะ อันนี้คือ โอ้โหนี่มะยมนะมะยมดองก่อนไหมครับ นี่ดองก่อนนะ แต่เหมือนดองครึ่งๆนะ ไม่ได้ดองแบบ เต็มที่นะใช่ไหม แล้วเราก็มายำพริกเกลือ นะครับนี่นะ ยำด้วยพริกเกลือนะครับ เนี่ย ผสมด้วยพริกเกลือนะ นี่ตรงนี้ก็เป็น มะกอกนะ มะกอก นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นอะไรครับน้องอันนี้อะไรนะ มะม่วงดองเป็นมะม่วงอ่อนใช่ไหม มะม่วงกระตอย มะม่วงกระตอยนะครับ แล้วก็มี อันนี้ก็เป็นกระท้อนนะ เนี่ยไล่มาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยนะ ผมเพิ่งรู้จักในมะม่วงกระตอย เนี่ยนะดูอีกครั้งหนึ่งมะม่วงกระตอยนะครับ นี่ อันนี้ลิ้นจี่เนาะ
อันนี้สตรอเบอรี่ค่ะ
อ๋อสตรอเบอรี่แม่สตรอเบอรี่คลุกด้วยพริกเกลือนะครับเนี่ยพริกเกลือนะครับสตรอเบอรี่นะครับ
ค่ะลูกค้าคะ มะขามอ่อนกับข้าวหลามหมดนะคะ
นี่ กระปุก35สามกระปุก100นะครับ กินไม่หมดวันนี้ก็แช่ตู้เย็นได้กินได้เลยนะ ขายที่นี่นานยังน้องผมถามมั่วไปหมดนะ เจ้าของร้านเนี่ยน้องแต่งตัวเหมือนเป็นเจ้าของร้านเลยนะ อ๋อเพิ่งเลิกงานนะ อ๋อ นี่เจ้าของร้าน ผมก็เข้ามาแบบดูเห็นน่าสนใจอ่ะไม่ได้ถามใครเลยเจ้าของร้านนะครับ เนี่ย สวัสดีเป็นทางการครับ เป็นไงน้อง
ครับ
โอเคไหมครับขาย
โอเคครับ
นะขายที่นี่นานยังครับ
นานแล้วเหมือนไม่ก็ สักพักแล้วครับ
จะพักแล้วนะ
แต่
นะ ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับผม
4:30ถึง4 ทุ่มครับ
ถึง4 ทุ่มนะแล้วก็
ครับ
ขายกี่วันครับเนี่ย
จันทร์ถึงศุกร์ครับ
จันทร์ถึงศุกร์เลยนะ
ครับ
นี่นะเจ้าของร้านมีหน้าที่ยำด้วยเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> นี่นะ ใส่เครื่องปรุงเป็นพริกเกลือนะพูดกันง่ายๆนะครับ แล้วก็นะครับปั่นป่วนหลังร้านไปเรื่อยนะแล้วก็ดูนะครับแนะนำร้านค้านี่เป็นอะไรที่ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยผมเห็นมีแต่ผู้หญิงอ่ะ ชอบกินนะของดองของเปรี้ยวเนี่ยนะครับนี่ นะ อันนี้อะไรครับเนี่ย
มะม่วงดองค่ะ
มะม่วงดองนะครับ โอ้ยน้องคนนี้นะสตรอเบอรี่มะม่วงดอง นะครับ อันนี้ไหนขอดูแก้วหน่อยนี่โอ้ยสีสันน่ากินจังเลยนะครับนี่นะ โอ้ย เปรี้ยวปากนะครับคุณผู้ชมนะ เอาเป็นว่านะครับผมก็สมก็ชื่อช่องนะปั่นป่วน Channel นะก็มาปั่นป่วนหลังร้านหน้าร้านนี้เข้าไม่ได้พูดตรงๆนะเข้าไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ ต้องมาอยู่หลังร้านเนี่ยแล้วก็ดูนะเขาขายนะครับ ซึ่งนะคนขายเนี่ย ก็วุ่นวายกับการขายนะผมก็มาอาศัยแจมแจมเอาข้างหลังเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นถุงๆเลยนะเตรียม แต่ว่าของยุบของอะไรก็จะเอาขึ้นไป เติมนะครับ สีสันสวยงามนะฮะท่านผู้ชมครับ นี่ ผมเสื้อลายนึงก็เป็นเจ้าของร้านยังไม่ได้ถามเลยชื่ออะไรนะไม่มีจังหวะ ลูกค้าเยอะมากนะ35 บาทนะครับตักได้ล้นๆนะ เนี่ยเอาแบบล้นๆเลยนะครับ โอ้โห ไปสรรหาผลไม้มาจากไหนครับได้ทุกวันเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่า ดูไปนะตามอัธยาศัยเพลินๆนะจังหวะตอบได้ก็ตอบ
ดูดีๆยุ่งๆหน่อยนะตัวที
ได้จังหวะตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็ทำตามหน้าที่ไปครับ นี่นะฮะ เพราะว่าจะหาจังหวะคุยไม่มีทางได้นะเพราะว่าเนี่ยท่านผู้ชมก็เห็นอยู่นะครับว่าขายตลอดเวลาลูกค้าเยอะมากนะผมก็อยู่แบบว่า ไม่ได้เกะกะมากนะแต่ก็ปั่นป่วน <laughs> ตามนั้น นะ นี่นะครับ ตลาดหัวมุมนะครับตรงมีนบุรีนะ อ๋อตลาดปากซอยนะผมนี่ก็หลายครั้งแล้ว ในย่านมีนบุรีนะครับ ตรงนี้น่าจะใกล้ๆซอย1ซอย2มาเจอเลยนะใกล้ๆแยกมีนบุรีนี่แหละครับ ถ้าคนย่านนี้จะรู้จักเลยนะตลาดปากซอยนะครับมีร้านค้าร้านอะไรมากมายเยอะแยะนะฮะร้านนี้ก็ตั้งยาวๆเลยนะครับผลไม้ผมนับ คร่าวๆนะครับ2 4 6 8 10 12 14ร่วม20ชนิดนะครับท่านผู้ชมนะ
ตักได้เลยครับหยิบได้เลยครับเป็นบุฟเฟ่ต์ครับตัก
อันนี้คือองุ่นเนาะ ลูกค้าสั่งองุ่นกับมะม่วงผสมกันนะมะม่วงก็ไปด้านนู้นเลยนะ องุ่นอยู่ฝั่งนี้ แบบล้นแก้วนะครับท่านผู้ชมนะไม่ได้ว่าเต็มแก้ว พอดีนะครับล้นแก้วได้เลยนะครับนี่ขนาด แม่ค้าตักเองยังตักให้แบบเต็มเต็มเปี่ยมเปี่ยมเลยนะครับล้นเลยนะครับเนี่ย ขายแบบไม่กักไม่หวงของเลยนะครับ เอาให้จุใจเลยเนาะ นี่โอ้มีฝาโดมปิดด้วยนะครับ โอ้นี่แพคเกจจิ้งเขาก็ใช้ได้นี่นะครับท่านผู้ชม35 บาทนะ ซื้อกินเองหรือซื้อฝากภรรยาเนี่ย กินเองนะครับ
3กระปุก100ค่ะ
นี่คือตะลิงปิงนะฮะ โอ้ยนี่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  นี่นะฮะส้มโอทองดีไหม
อ่าไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ โอ้ น้ำผึ้งนะครับส้มโอก็แพงแต่น้องขาย35เหลือแก้วหนึ่ง
ครับ เอาใจลูกค้าครับ
เอาใจลูกค้า
ครับ
แพงสุดไหมส้มโอเนี่ยใน อะไรแพงสุดนะ
สละครับ
อะไรนะ
สละครับ
อันไหนเนี่ย
หมดแล้วครับสละจะหมดเร็วมากสละคือ
หมดแล้ว อ๋อลูกค้าเล่นของแพงก่อนเลย
ใช่ครับลูกค้าชอบ
นะครับ แต่ส้มโอนี่ก็ใช่ย่อยนะ
ใช่ส้มโอใช่ย่อยครับ
ส้มโอไม่ใช่ย่อย
ก็ไล่ๆกันมาครับ
ไล่ๆกันมานะครับ นี่สตรอเบอรี่นะฮะ ก็สละแพงสุดหมดไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ถ้าใครอยากกินสละนะ ถ้าสละนี้ต้องมาไวหน่อยเนาะ มาไวหน่อยนะสละจะหมดเร็วนะครับ เริ่มขาย4 โมงเย็นนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือ35 บาทส้มโอ ส้มโอไม่ถูกนะครับนี่นะ แต่น้องเขาขาย35 บาทเองนะครับ
สั่งได้เลยนะครับ
นี่ก็ผิด นี่ เหมือนกันหมดเลย ส้มโอมะม่วงตะลิงปิงค่ะ อันนั้นคืออะไรอันนั้นคืออะไร อันไหนคะมะม่วงกระตอยดองค่ะ
แวบมาหน่อย
ครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
บอยครับ
ชื่อบอยนะครับ เนี่ยนะ
ครับ
อันนี้ก็
เป็นสตรอเบอรี่ครับ
โอ้เล่นคุกกันอย่างนี้เลยนะ
ครับ
โอ้สตรอเบอรี่นะ เป็นสตรอเบอรี่เปรี้ยวไหม
หวานครับ
สตรอเบอรี่หวานนะครับ นะ ถ้วยละ35 บาทสตรอเบอรี่ถ้วยหนึ่งเกิน35ลูกนี่ก็กำไรแล้วเอ๊ะกำไรลูกค้าแล้วนะ ใช่ไหมนี่นะ โอ้สุดยอดเลยนะครับสตรอเบอรี่นี่มีทุกมุมเลยนะ
ใช่เพราะว่าลูกค้าจะได้ไม่เบื่อสตรอเบอรี่
นะ อ๋อเพราะลูกค้าสตรอเบอรี่นี่ ยังไงก็เป็นสีสันในแก้วนะ
ใช่ครับต้องมีสตรอเบอรี่ติดแก้ว
ใช่ไหมครับ ก็มีสตรอเบอรี่ติดแก้วนะก็มีในท้ายร้านนะหนึ่งถาด
ถ้าทำเดียวเดี๋ยวจะไม่ทัน
นะแล้วก็มีตรงกลางเนี่ยนะครับอีกหนึ่งถาดแล้วก็ตรงหัวข้างโน้นอีก2ถาดนะสตรอเบอรี่นะครับ ส่วนส้มโออ่ะเห็นอยู่ถาดเดียวทางโน้นนะครับตะลิงปิงนะ อาจจะไม่ค่อยมีคนรู้จักนะตะลิงปิงมันจะเปรี้ยวๆเลยนะตะลิงปิงนะครับ อันนี้องุ่นนะ องุ่นก็เห็นอยู่ถาดเดียวนะครับองุ่นนะแล้วก็มีอันนี้พุทรานะครับ นี่นะ คือลูกค้ามาเนี่ย จะต้องมีเนี่ยสตรอเบอรี่อย่างที่ว่านะเดี๋ยวผมเห็นดูนะ เขาเป็นสตรอเบอรี่หวานนะแล้วก็พริกเกลือนะครับ นี่นะ สุดยอดเลยนะฮะร้านนี้ผมบอกตรงๆโอ้โห เจ้าของร้านเรานี่สตรอเบอรี่ยังเต็ม4ถาดยังทำต่ออีกอะ
เดี๋ยวไม่ทันครับ
signature เลยมั้งเนี่ย
ใช่ครับช่วงนี้ตามฤดูครับตามฤดู
อ๋อ แล้วมีช่วงไม่มีสตรอเบอรี่มีไหม
มีครับ
แล้วก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับก็จะมีตัวอื่นๆมาแทน
อ๋อสีสันมันไม่แดงไงสตรอเบอรี่มันสวย
ใช่
<laughs> นะครับแล้วก็
ถ้ามีตัวอื่นๆอาจจะสวยกว่านี้อาจจะแพงกว่านี้หน่อย
แต่ก็ต้องยอมนะใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นสีสันให้ลูกค้า
นะครับเนี่ยนะ น้องบอยนะครับผม ตลาดปากซอยนะฮะท่านผู้ชม หทัยราษฎร์นะครับใกล้ๆหทัยราษฎร์ซอย1นะฮะหทัยราษฎร์ย่านฝั่งมีนบุรีนะครับ อันนี้มะกอกใช่ไหมน้อง
คะ
มะกอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะดูน้องว่าจะตักสตรอเบอรี่ไหม
อ๋อตักค่ะ
นั่น
ตักคนละกระปุกเลย
ผมว่า10 คนสตรอเบอรี่สัก9อ่ะใช่ไหมแต่ มันสวยหรือมันอร่อยสตรอเบอรี่
มันอร่อยดีค่ะ
อร่อยดีแล้วสวยด้วยนะครับนี่
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อนี่อันนี้อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเอาอย่างละกระปุกเลย
หรือ อ๋อนึกว่า on top ด้วยสตรอเบอรี่ นี่นะฮะ ลูกค้าสุภาพสตรีเยอะมากนะส่วนใหญ่ก็จะเป็น สาวๆนะครับ โอ้โห ถูกใจสาวๆเลยของดองของผลไม้ดองเนี่ยเนาะ ของชอบนะครับท่านผู้ชมนะฮะ
ทำไปตักเลย
น้องบอยครับสุดท้ายครับเห็นแล้วทึ่งมากเลยอ่ะ
ครับ
อยากฝากร้านฝากอะไรได้เลยนะครับ
ครับผม ครับก็ฝากร้านน้ำลายแตกด้วยนะครับ
ร้านน้ำลายแตก
ครับ
แตกจริงอ่ะนะ อยู่ที่
ทีนี้ก็มาจากตลาดปากซอยครับหทัยราษฎร์มีนบุรีครับ
นะครับผม นะฮะ ก็เราขายราคายังไงบ้างครับผม
กระปุกละ35 บาทครับตักรวมได้ทุกอย่างเลยครับ
รวมได้ทุกอย่างพูนๆกระปุกเลยนะ
ครับ พูนๆเลยครับเป็นฝานูนครับ
เป็นฝาโดมนะฝานูนนะครับนี่นะฮะน้องบอยนะครับ
ใช่ครับ
ก็ตลาดไทยราชนะไอตลาดปากซอยนะฮะ
นะ ครับตลาดปากซอยนะครับ หทัยราษฎร์ซอย 1ครับฝากด้วยครับ
ไทยราชซอย 1นะครับย่านมีนบุรีเนี่ยนะ
ครับผม
ครับผม ก็สาวๆนะก็มีแต่สาวๆนั้นในส่วนใหญ่นะครับ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงครับ
แนะนำเลยนะครับถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วก็มาได้เลยนะครับตั้งแต่กี่โมงฮะ
ตั้งแต่ประมาณ4 โมงครึ่งถึง4 ทุ่มครับก็ถ้าเกิดว่าจะมาสตรอเบอรี่หรือว่าสละก็มาไวหน่อย
4:30 หยุดวันไหนครับ
หยุดเสาร์อาทิตย์ครับ
หยุดเสาร์อาทิตย์ไปหาวัตถุดิบเตรียมมาขายวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ
ใช่ครับตลาดปิดด้วยครับ
ตลาดปิดด้วยอ๋อนะตลาดปิดเสาร์อาทิตย์
ใช่ตลาดปิดเสาร์อาทิตย์ครับ
นะครับผม นี่นะขอบคุณมากครับผมน้องครับเฮงๆรวยๆครับผมครับผม
ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ทุกท่านนะครับไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะครับท่านผู้ชมครับ กราบสวัสดีคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมปั่นป่วน Channel ครับรักผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
น้องอเมซอนอะไรนะพี่ ละที่
กระปุกละ35ครับตักรวมได้หมดเลยหรือว่าจะอย่างเดียวก็ได้35 3กระปุก100หยิบตักเองได้เลยครับเป็นบุฟเฟ่ต์ครับ สแกนคนละครึ่งเหรอคะใส่พริกเกลือให้ด้วยนะคะพี่ สแกนได้ครับโอนก็ได้คนละครึ่งก็ได้ครับ สแกนหน่อยคนละครึ่งไม่มีแล้วค่ะ